ปอดของคนเราคล้ายฟองน้ำคอยดูดซับอากาศ แต่บางคนใช้ปอดมาดูดซับควันบุหรี่ ผู้ที่สูบบุหรี่วันละ1 ซอง ทุกๆปี ปอดจะดูดซับเอาน้ำมันดินหรือทา ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเข้าไว้ มันมากพอที่จะทำให้คุณป่วยเป็นโรคต่างๆได้
คนหน้าตาคนนี้หน้าตาดีใช่ไหมครับหน้าตาหล่อเลยครับ พยาบาลเข็นอย่างรวดเร็วครับ <laughs> ปั๊บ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 ไปเลยครับอย่าเสียเวลานะเข้าห้องผ่าตัดปุ๊บ นี่หัวนี่ตัวนี่นมอยู่นี่ เอาละครับตอนนี้เขาก็ยังผ่าตัดแล้วเอายาทาปื้อทาผ่านหัวนมเลยปื้อปื้อปื้อ ทำความสะอาดเรียบร้อย พอทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอก็จะเริ่มผ่าตัด ซี่โครงซี่ที่เท่าไหร่ครับนี่หมอก็คลำกระดูกซี่โครงอยู่จะเอาตรงช่องไหนดีก็เลือกช่องระหว่างช่องที่4ที่5ดีกว่า แล้วหมอก็ทำการผ่าตัด นะเนี่ยก็อย่างเงี้ยละแหวกแหวกไป วันนี้วันงดสูบบุหรี่โลกครับ นะแหวกไปเงี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วหมอก็หนีบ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 ตรงไหนเลือดออกก็หนีบหนีบหนีบไปก่อน นะหนีบ เสร็จเรียบร้อยแล้วผ่า นี่ หมอตอนนี้เอาสิวแงะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมสิวเอาสิวแงะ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 กล้ามเนื้อไงกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่บนกับซี่ล่างให้มันหลุดออกจากกันแล้วเดี๋ยวจะตัดเข้าช่องปอดได้ พอแงะเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้หมอตัดเข้าช่องปอดกำลังตัดเข้าช่องปอด ตอนนี้เริ่มเข้าแล้ว นี่เข้าช่องปอดแล้ว เริ่มเห็นปอดโผล่มานิดหน่อยแล้วตอนนี้ หมอก็ต้องใช้ที่ทางนะเป็นขายางทางซี่โครงซี่บนกับซี่ล่างให้ซี่โครงมันแยกออกจากกันจะได้เห็นปอดชัดๆข้างใต้ นะครับ นี่ครับทางเลย พอทางปุ๊บก็จะเห็นปอด ปกติปอดสีอะไรครับ สีแดงสีแดงสีชมพูแกมแดงถ้าเด็กๆขนาดนี้ไว้นี้สีชมพูแกมแดง แต่เราลองดูสิครับคนนี้สีอะไรครับ นี่เขาใช้ความพยายามมากนะ รู้ไหมเนี่ย กว่าจะทำให้มันดำได้เนี่ยหมดไปหลายแสนนะ ลงทุนไปหลายแสนนะกว่าจะให้มันดำได้ขนาดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจับปอดลากมาทางนี้เห็นหัวใจเต้นวับวับวับอยู่ตรงนี้เลยนี่นะเพราะว่าใต้ปอดก็มีหัวใจข้างซ้ายมี2 พวงข้างขวามี3 พวง ไอ้คนนี้มันเสียเกือบทุกพวงนะแต่ไอ้พวงซ้ายบนเนี่ยมันเป็นมากต้องตัดออก วินาทีนี้ตาอย่าสายตาอย่าพลาด ดูเลยนะครับนี่ครับกำลังตัดแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะครับอย่ากระพริบตา เขาจะยกปอดแล้วครับตอนนี้ เราดูเองแล้วครับฝีมือไหมฝีมือไหมเสียเงินไปตั้ง 3-4 แสนนะกว่าจะให้ดำได้ขนาดเนี้ย เผาเองทุกวันเผาจนกระทั่งเกรียมเกรียมเกรียมเพราะฉะนั้นนี่พอตัดออกเรียบร้อยแล้วปอดมันก็หลุดออกไปเหลือแต่หัวใจอยู่เนี่ย เต้นดุบดับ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  เอาละครับใครจะเริ่มสูบบุหรี่ก็ดูเอาเองแล้วกันอนาคตเป็นอย่างเงี้ย